สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูรถหล่อโซนอุทุมพรพิสัยนะครับ ทีมงานเสี่ยกรครับ รถหล่อรถหล่อ ลอกหน้าดินครับ ช่วงหน้างานโหดๆไม่มีเวลาได้มาเลยครับ มีเวลามาแต่งานที่ว่าธรรมดา <laughs> เอา มีงานเที่ยวครับ โอ้นี่แหละตำนานเลย โอ้ นี่ คุณปู่คุณปู่ ดูเสียงมันยังแน่นอยู่นะเนี่ย นี่ โอ้คุณ อยู่ยากครับคุณ โอ้ โกเบตูดสั้นครับ โอ้นาดินยังสวยเลยครับ พื้นที่สูงนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็ลอกได้นั่น โอ้มีดินลอกเยอะแยะเลยครับเขตนี้ เป็นเขตที่เป็นเนินครับเป็นเนิน พื้นที่ไม่ค่อย เอ่อพื้นที่ไม่เรียบครับไม่เสมอกันครับ อ่ะ โอ้ นี่ รถแรงในตำนานครับ อ่ะ มาชมอีกคันครับ เต็มละ กดถ่ายกดถ่ายไม่ทันครับ เดี๋ยวจะไปชมอีกบ่อหนึ่งครับทีมงานเสี่ยกรเหมือนกันแหละ ก็เดี๋ยวถ่ายรถรออยู่ตรงนี้ก่อน รถรออีกคันครับ น่าจะคันสุดท้ายครับเพราะรถ น่าจะวิ่งมาเยอะเดี๋ยวจะไปอีกบ่อต่อไปครับ เออ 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 โอ้ เปลืองน้ำมัน <laughs> เออ สายควันเหมือนกันครับ เอาไปครับ โอ้ไม่ใช่ออกตัวเกียร์สามหมดอ่ะ โอ้ เออไม่ธรรมดาครับ น่าจะออกตัวเกียร์สามนะเมื่อกี้เนี่ย สุดจัดครับ เดี๋ยวไปเจอกันบ่อหน้าครับ น่าจะอยู่ติดกันนี่แหละ